แต่ว่าอย่างออยอย่างเงี้ยค่ะทำงานในฝ่ายเด็กก็จะเน้นอย่างที่บอกก็คือเด็กเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของเอ่อภาวะในเรื่องของ
ม ครับ
เอ่อจิตใจอย่างเงี้ยเออแบบ
ครับ
เป็น เด็กสมาธิสั้นเด็กออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บอกไป
อืม
เออ
เราต้องดูแลเด็กกลุ่มนี้ยังไงครับ
ก็คือถ้าถ้าเด็กกลุ่มเนี้ยค่ะเขาจะมีแบบในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
อืม
เออคำว่าพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ก็คือแบบเด็กบางคนเขาจะ อยู่ในโลกส่วนตัว
อืมอืม
เออจะมีแบบโยกตัวหมุนหัวสะบัดมือหรือเป็นอะไรที่ พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาไม่เหมาะสมในในใน
ครับ
อ่าชีวิตประจำวันของเขา มันก็ทำให้กระทบต่อ อ่ากิจกรรมในชีวิตประจำวัน
ครับผม
เอออย่างบางทีเหมือนกับแบบถ้าเกิดเขานั่งโยกตัวบ่อยๆอย่างเงี้ยเออบางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบเรียนรู้ได้อย่างเงี้ยอยู่อยู่กับโลกในโลกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะนั่งเรียนหนังสือได้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้
อ่า อ๋อ อืมอืม อื
เราก็จะไปสอน skill กระตุ้น
ม
skill บางอย่างหรือว่าเอ่อ ลดพฤติกรรมพวกนี้ด้วยด้วยด้วย วิชาชีพที่เราเรียนมา
อ๋อก็คือกิจกรรมบำบัดตรงนี้ใช่ไหมครับอืมอย่างนี้แปลว่าท่าท่าทางเนี่ยที่เราแสดงออกมาของทุกๆคนเนี่ยครับมีผลต่อจิตใจใช่ไหม
ใช่ มันเกิดจากลักษณะของการประมวลผลในสมองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเออเด็กบางคนก็
อ๋อ
อาการมากน้อยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะเราพยายามเหมือนแบบกระตุ้นให้เขาได้
อืม
เบี่ยงเบน
อืม
พาทำกิจกรรมที่มันมีความหมายมีเป้าหมายอย่างเงี้ย
อืม
ให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ใหม่ๆอะไรใหม่ๆได้มากขึ้น
ครับ
โดยใช้กิจกรรม
อืม อ่าฮะ
ที่เราให้โดยเรามีการออกแบบกิจกรรมว่าอ๋อกิจกรรมนี้มันเหมาะกับเด็กแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อืมอืมแล้วอย่างนี้ผมเรียกว่า เอ่อนักกิจกรรมบำบัดอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยงได้ไหม พูดถึงอะ
คือจริงๆอ่ะอย่างแบบนักกิจกรรมบำบัดเป็นเป็นวิชาชีพ หนึ่งที่ที่เหมือนเราคือบางคนก็จะมองว่าเอ๊ะนักกิจกรรมบำบัดคืออะไรเป็น เป็นแบบพี่เลี้ยงหรอหรือ
อ่าฮะ
อ่าคนดูแลเด็กหรอหรือแบบพยาบาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆอ่ะคือคือด้วยด้วยวิชาชีพอย่างเงี้ยเรา
ครับ อืม
เรามีวิชาชีพที่เฉพาะอ่ะเรามีวิชาชีพที่เฉพาะแล้วเราก็รู้ว่าเอ่อที่มา
ครับ
ความเป็นมาที่เออทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วแล้วเราต้องมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำอันนั้นนะคือความแตกต่างของพี่เลี้ยงบางคนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่า
อืม
อ๋อ ทำพฤติกรรมแบบนี้ก็จับมัดจับมัดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด
อ๋อ อ๋อ
อย่างบางคนไม่เข้าใจ
อืมอืม
หรือว่าไม่เข้าใจในตัวโรคอ่ะเออคืออย่างวิชาชีพของเราอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจในตัวโรคเฉพาะเลยว่าอ๋อออทิสติกเป็นอย่างนี้นะเออเขาจะมีเรื่องของอารมณ์แบบนี้นะ
ครับ อืม อื ม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะแบบรับมือกับเขาได้ด้วยวิธีที่มันถูกต้อง
อื
อืม
มก็คือมันเป็นผลดีต่อเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วยใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
คือ คือมันจะเราจะเหมือน approach เด็กได้ถูกถูกทางมากกว่าคนอื่นๆที่เขาไม่เข้าใจเออ
อ๋อ โอเคครับ ไม่เข้าใจ อืม